เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับ สอนโดย SOONTHON PHIMSEN รูปสามเหลี่ยม ABC นะครับ มีมุม C เป็นมุมฉากลากส่วนของเส้นตรงจากจุด C มาตั้งฉาก กับด้าน AB ที่จุด D ถ้า AC และ BC ยาว 10 และ 12 หน่วยตามลำดับจงหาค่า sin A cos A tan A sin B cos B tan B และความยาวของด้าน CD DB โอ้ยนะข้อนี้อ่านโจทย์แล้วมึนวาดรูปนะครับวาดรูปนะแล้วจะไม่งง นะวาดรูปอย่างนี้มีสามเหลี่ยม ABC นะครับมีมุม C เป็นมุมฉากนะครับ แล้วก็ด้านหนึ่งยาว 10 ด้านหนึ่ง 12ก็วาดรูปประมาณนี้นะครับวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ให้ C เป็นมุมฉากนะครับAC ยาว 10 นะให้อันนี้เป็น A แล้วกันนะอันนี้เป็น B AC ยาว 10 ก็แสดงว่าด้านนี้ 10 BC ยาว 12 ก็แสดงว่าด้านนี้ยาว 12 จากนั้นยังไงครับลากส่วนของเส้นตรงจากจุด C มาตั้งฉากกับด้าน AB ก็ลากไปนะให้มันตั้งฉากกับด้าน AB แล้วโจทย์ให้หาอะไรบ้างโจทย์ให้หา sin ของมุม A นะ cos ของมุม A tan ของมุม A sin ของมุม B cos มุม B tan มุม B แล้วให้หาด้าน CD ด้าน CD มันด้านไหนวะนะอันนี้คือจุดที่มันลากมาตั้งฉากกับอันนี้เป็นจุด D นะที่จุด D CD ก็คือด้านนี้นะอันนี้คือ CD แล้วก็ DB ก็คือด้านนี้ นั้นหาด้านนี้กับด้านนี้ออกมา อ่ะตั้งต้นที่อะไรก่อนครับตั้งต้นที่ sin A นะครับsin A นะ หา sin A นะครับ เอางี้ก่อน นะครับเราเดี๋ยววาด นี้12อันนี้10อันนี้ A C B นะครับ นะ แสดงว่าด้านเนี้ยนะครับ ด้านนี้มันจะยาวเท่าไหร่ครับ นะด้านนี้10ด้านนี้12แสดงว่าด้านเนี้ยมันก็จะยาวเป็น square root 10กำลัง2บวก12กำลัง2ได้เป็นเท่าไหร่ครับก็ได้เป็น100กับ144เป็น244นะครับ นะมันจะได้เป็น root 244 หรือถ้า มันก็คือเขียนเป็นอย่างนี้ได้ครับ4 root 61นะครับถูกไหม นะ ไม่ใช่ดิ2นะครับต้อง2 root 61นะครับ ถูกไหมเพราะว่า2 4 4มันแยกได้เป็น4คูณ61 4ถอด root ออกมาได้เป็น2 root 61อันนี้ต้องย้อนกลับไปพวกพื้นฐานหน่อยหนึ่งนะตอนม.ต้นนั่นแหละก็คือการแยก อะไรล่ะการแยก ตัวเลขออกมาจากเครื่องหมายกรณนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ข้อสรุปว่าด้านนี้เนี่ย ด้านนี้ทั้งหมดเนี่ย ด้าน AB เนี่ยนะครับ AB มันจะยาวเป็นเท่าไหร่ครับยาวเป็น2 root 61นั่นเองนะจากนี้มาถึงนี้ นะครับ โอเคทีนี้เราก็ นะจัดการ หาไซน์ออกมาได้ละนะครับ ก็มองไซน์ก็มองไปที่รูปเนี่ยนะครับมองรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นะรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแล้ว A ก็คือมุมนี้งั้นไซน์ A ก็คือทำไงครับไซน์ A ก็คือข้าม ฉากนะครับให้เรามองรูปสามเหลี่ยมนี้เอาด้านตรงข้ามมุม A ก็คือ12หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ2 root 61นะครับ ก็จะได้ว่าเป็นเท่าไหร่ครับนะอันนี้2 2ตัดก็กลายเป็น6ส่วน root 61นะครับนะเรา root 61อยู่ด้านล่างเราไม่นิยมตอบทำไงครับเราก็เอา root 61ไปคูณบนคูณล่างนะครับ สุดท้ายก็จะได้เป็น6 root 61 root 61คูณ root 61ก็ได้เป็น root 61กำลัง2กำลัง2เจอ square root ก็เหลือ61อย่างนี้ครับก็จะได้เป็น sin a เป็น6 root 61ส่วน61นะครับได้เป็นแบบนี้ ต่อไป cos a นะครับcos a นะอันนี้ได้ sin ต่อไปก็ cos นะครับ cos a ก็จะได้เป็นอะไรครับ cos a เราก็มองไปรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมุมฉากอยู่นี่ นะ cos a ก็มองมุม a นี้มันก็คือเอา12นะ cos a ก็คือค่าชิด ไม่ใช่ดิ cos a มันต้องชิดฉากนะครับ นะชิดฉากด้านประชิดมุมก็คือด้านเนี่ย10ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ2 รูท61นะ2กับ10ตัดได้เหลือ5ส่วนรูท61อ่ะรูท61อยู่ล่างเราไม่นิยมตอบทำไมครับเราก็คูณรูท61คูณบนคูณล่าง มันก็จะได้เป็น5รูท61รูท61คูณรูท61ก็ได้รูท61กำลัง2กำลัง2เจอ square root ก็เหลือ61นะก็จะได้เป็น cos a เท่ากับ5รูท61ส่วน61นะครับ อ่ะอันนี้ cos ได้มาแล้วนะครับต่อไป tan a บ้าง นะครับ tan a tan a หาไงครับ tan ก็มองรูปสามเหลี่ยมนี้นะสามเหลี่ยมรูปใหญ่นี้นะ tan ก็ด้าน ตรงข้ามมุม A หารด้านประชิดมุม A tan คือข้ามชิดถูกไหมเราก็เอา12ตั้งหารด้วย10ก็ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนิดนึงเอาแม่2มาตัดนะก็ได้เป็น2 6 2 5ก็กลายเป็น6ส่วน5นะครับ อ่ะ tan A sin A cos A tan A จบต่อไปลองมาดู sin B cos B tan B บ้าง นะครับ sin B ก็เหมือนกันนะมองรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ เราก็จะได้ว่า sin B ของเรา นะก็มองมุมนี้เป็นมุม B เรามามองมุมนี้นะ sin ก็คือด้าน ตรงข้ามมุมหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือข้ามฉากอะข้ามในที่นี้ก็คือ10ฉากในที่นี้ก็คือ2รูท61นะ2กับ10ตัดได้เหลือ5ส่วนรูท61ไม่ นิยมตอบในรูปที่ตัวส่วนติดเครื่องหมาย square root ก็คูณ61บน61ล่างนะก็กลายเป็น5รูท61 61คูณ61ก็เป็น รูท61คูณรูท61ก็เป็นรูท61กำลัง2กำลัง2เจอ square root ก็ได้เป็น61นะก็จะได้ sin b เป็น5รูท61ส่วน61นั่นเองนะครับ อ่ะต่อไป cos b นะก็เท่ากับด้านประชิดมุม b หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ12หารด้วย รูท61นะ2 2รูท61นะ2กับ12ตัดได้เหลือ6ไม่นิยมเขียนติด square root ที่เป็นตัวส่วนเอารูท61คูณบนคูณล่าง61คูณ61ก็เป็นรูท61กำลัง2กำลัง2เจอ square root ก็ได้61นะสุดท้ายเราก็จะได้ว่า cos b นะก็ได้เป็น 6 รูท61ส่วน61นะครับ ต่อไป tan b บ้าง นะ tan b tan ก็ด้านข้ามชิดนะก็เอา10หาร12ตัดเหลือ5ส่วน6นั้น tan b ก็ได้เป็น5ส่วน6นะครับ จบไปหาอะไรอีกหาด้าน CD หาด้าน CD นะหาด้าน CD เราก็มามองรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ครับ ชึบหาวาดใหม่ก็ได้ อันนี้เป็น B อันนี้เป็น D อันนี้เป็น C อันนี้12ถูกไหมด้านนี้12ด้านนี้ D อันนี้เป็นมุมฉากอันนี้คือด้าน CD อันนี้คือด้าน DB เราต้องการหา CD ทำไงครับเราก็ รู้ว่านะถ้าเรามองนี่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอันนี้เป็นมุม A นะ เราก็จะได้ว่าถ้าเราเอาด้าน CD ตั้ง นะด้านตรงข้ามมุมหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ12มันคือนิยามของไซน์นั่นเองไซน์อะไรครับก็ไซน์ B นะเราสนใจมุม B นะครับ ทีนี้เราก็จะได้ว่า CD ก็เท่ากับไซน์ เอา12ย้ายขึ้นมาคูณ12คูณกับไซน์ B ทีนี้เมื่อกี้เราหาไซน์ B ออกมาได้แล้วไซน์ B เป็นเท่าไหร่ครับไซน์ B คือ5 61ส่วนรูท61ใช่ป่ะงั้นเราก็จะได้ CD เป็น12คูณกับ5 square root 61ส่วน61นะครับ ก็สุดท้ายเราจะได้ CD เป็น12 5 60นะ10 60 รูท61ส่วน61นั่นเองนะครับ ก็จะได้ CD ออกมา ตอนนี้หา CD ต่อไปลองหา อะไรอีกครับ DB ทำไงครับเราก็มาสนใจที่มุม B เหมือนเดิม นะครับมาสนใจมุม B ทีนี้เรารู้ว่าด้านประชิดมุม B หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากนะ DB ด้านประชิดมุม B นะหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ12มันคือนิยามของชิดฉากอะไรครับนิยามของซอกคอสนั่นเองคอสอะไรเราสนใจมุม B ก็คอส B นะครับเราก็จะได้ DB เท่ากับ12 cos B นี่ cos B เราหาออกมาได้แล้วเมื่อกี้ว่ามันคือ6 รูท61ส่วน61นะเราก็แทนค่าลงไป นะครับ งั้น12 6ก็ได้72เราก็จะได้ dB เท่ากับ นะ72 รูท61ส่วน61นั่นเอง นะครับ อ่ะจบนะได้ออกมาทุกคำตอบละนะครับทุกคำถามละ นะสรุปให้ครั้งหนึ่งนะครับ สรุปคำตอบตอบอย่างนี้ครับ sin A นะตอบที่ sin A sin A เท่ากับ6 รูท61ส่วน61 cos A นะครับcos A เท่ากับ5 รูท61ส่วน61 tan A tan A ได้อะไรครับ tan A คือ6ส่วน5ต่อไปแล้วอีกครับต่อไป sin B sin B คือ5 รูท61ส่วน61นะ cos B คือ นะ cos B ก็คือตัวนี้นะ6 รูท61ส่วน61ต่อไป tan B tan B เท่ากับ5ส่วน6นะครับ ต่อไปโจทย์ไม่หาอะไรอีก ด้าน CD นะครับCD ได้เท่าไหร่ครับCD เท่ากับ60เนี่ยฮะ60รูท61ส่วน61หน่วย ต่อไป DB นะถูกไหมสุดท้ายที่ DB นะครับDB เราก็ได้เป็น72รูท61ส่วน61หน่วย อ่ะสุดท้ายได้ตามนี้ครับคำตอบได้เป็นตัวนี้ โอเคนะครับ